มีคนบอกว่า คนที่มีชีวิตที่โรยรา คือคนที่หมดไฟ หมดความคิดริเริ่มที่จะก้าวเดิน หรือสร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น ภาพของผู้สูงอายุ คืออีกมุมหนึ่งที่ถูกมองเป็นเช่นนั้น แต่นั่นไม่ใช่ความจริงเสมอไป เมื่อคำว่าไม่รู้โรย ถ้าเปรียบกับอายุเป็นเพียงตัวเลข หัวใจที่แกร่ง กับความคิดริเริ่ม และความสุขที่ได้รับมันสำคัญกว่า และสามารถพาเราก้าวข้ามผ่านวัยที่โรยราไปได้ ด้วยรอยยิ้ม แบ่งปันความสุขให้กับคนรอบข้าง อย่างไม่รู้จักเหนื่อย พร้อมที่จะลุยอย่างไม่รู้โรย
ลุยเลย ลุยไปตามใจเลย หากยังไม่หมดไฟ ใจเราพากายเดินทางไป บินไปให้มันสุดฟ้า ประสบการณ์เป็นแรงมุ่งไป ผ่านเวลาไปสู่จุดนั้น ลุยไปไม่ให้มันโรยรา แรงมาพร้อมด้วยพลังใจฮึดเข้าไว้ ลุยไม่รู้โรย อ่าฮะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเอ๋อยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะที่มาที่นี่นะคะก็เพราะว่ามีผู้สูงอายุท่านหนึ่งได้เขียนอีเมลมาหารายการลุยไม่รู้โรยนะคะเพื่ออยากให้เราเนี่ยมาเยี่ยมที่บ้านของเขาก็คือจังหวัดราชบุรีแห่งนี้นี่เองค่ะผู้สูงอายุท่านนี้นะคะได้เขียนอีเมลมาบอกกับเราว่าเขามีเคล็ดลับในการดำเนินชีวิตโดยการพึ่งพาตนเองได้เมื่อก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุค่ะก็เลยอยากที่จะถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้นะคะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้สูงอายุท่านอื่นๆค่ะผู้สูงอายุท่านนี้จะมีเคล็ดลับในการดำเนินชีวิตเพื่อการพึ่งพาตนเองได้อย่างไรไปลุยกันเลยค่ะอืมหลังเนี้ยละค่ะ ป้าปิ๋วคะ มาแล้วค่ะ จอดจักรยานก่อน <laughs> อ๋อ สวัสดีค่ะป้าปิ๋วค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะ โอ้
นี่ปั่นมาเลยนะคะเนี่ย <laughs> ครบชุดเลย
ค่ะครบชุดเลยนะคะพร้อมที่จะลุยกับป้าแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะป้าปิ๋วตื่นนานหรือยังอะคะ
ตื่นตั้งแต่ตีสองครึ่งอะค่ะ
อุ้ยตื่นเช้าเหมือนกันนะคะเนี่ยแสดงว่าต้องมีเคล็ดลับเด็ดแน่ๆเลยนะคะ
ค่ะค่ะ อืม
คุณผู้ชมคะและท่านนี้แหละค่ะก็คือคุณป้าปราณีนะคะ หรือว่าป้าปิ๋วนั่นเองค่ะป้าปิ๋วนะคะอายุ หกสิบเอ็ด ปีแล้วค่ะแต่เดิมเนี่ยเป็นพนักงานอยู่ที่โรงพยาบาลราชบุรีนะคะเป็นพนักงานด้านวิทยาศาสตร์
ค่ะ โรงพยาบาล ค่ะ ค่ะ
โลหิตวิทยาใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้แบบนี้ต้องมีเคล็ดลับดีๆมาบอกกับเราเยอะแน่เลยนะคะว่าแต่ที่คุณป้าบอกว่าตื่นตีสองเนี่ยทำไมนอนน้อยจังเลยอะคะ
ค่ะค่ะ เพราะว่าคนเราถ้านอนประมาณสามชั่วโมงเนี่ยก็พอแล้วแต่ต้องนอนืให้หลับสนิทหลับให้ลึกนะคะ
อ ม
นอนสามชั่วโมง โดยเฉพาะในเวลาที่ตับหยุดทำงาน ตับพักผ่อนไม่ใช่หยุดทำงานขอโทษ ก็จะได้ดีดีกว่านอนแปดชั่วโมงในคนที่นอนแปดชั่วโมงแล้วนอนไม่ค่อยหลับสนิทนะคะ
อืมแล้วที่ป้าปิ๋วบอกว่ามีเคล็ดลับในการดำเนินชีวิตแบบพึ่งพาตนเองได้เนี่ยค่ะเป็นยังไงคะป้า
อ่า งั้นเอก็ต้องตามป้าไปเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
เชิญค่ะเชิญ ชั้นสี่นะคะ ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
อาทีนี้การขึ้นบันไดนะคะ
ค่ะ
วิธีการออกแรงขึ้นบันไดให้เป็นการออกกำลังกายคือทำไหล่ให้สบายๆและก้าวขึ้นทีละสองขั้นนะคะ
วู้สองขั้นเหรอคะ
หายใจออกยาวเข้ายาว
อืม
ถ้าหายใจออกเป่าปากได้ก็จะไม่เหนื่อยนะคะ ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ ไหวค่ะ คุณผู้ชมคะปกตินะคะบ้านป้าปิ๋วเนี่ยอยู่ที่ตำบลเจดีหักค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะก็ย้ายมาอยู่บ้านลูกเขยแถวแถวตลาดราชบุรีนี่เองค่ะเพื่อมาช่วยดูแลหลานด้วยนะคะตอนเช้าๆเนี่ยป้าปิ๋วก็จะตื่นขึ้นมานะคะแล้วก็ทำภารกิจอยู่อย่างหนึ่งที่สำคัญมากเลยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าทำอะไรด้านในเนี่ยเป็นห้องนอนป้าปิ๋วค่ะ คุณป้าปิ๋วทำไมถึงต้อง ใช้วิธีการหายใจแบบนี้อะคะ
เพราะว่าเวลาเรานอนเนี่ยป้าปิวก็มีปัญหาเรื่องหายใจเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ค่ะ เราก็ต้องใช้วิธีการ ล้างจมูกด้วยอากาศ
หมายความว่าตอนเช้าเราตื่นขึ้นมา
ค่ะ
เราก็ต้องล้างจมูก
ล้างจมูก
ด้วยอากาศ
ด้วยอากาศ คือสมัยนี้เขาจะล้างด้วยน้ำเกลือ เด็กเล็กๆอย่างหลานป้าเขาก็ล้างด้วยน้ำเกลือ แต่ป้าทำไม่ได้เพราะไม่เคยหัด แล้วถ้าเกิดเรามีปัญหาข้างในเนี่ย เดี๋ยวน้ำมูกก็จะออกแล้วก็จะขับออกมา
ร่างกายเขาก็จะขับ
ค่ะ
ของเสียออกมานั่นเองนะคะวิธีการทำต้องทำยังไงคะเผื่อว่าผู้สูงอายุที่ดูอยู่เนี่ยจะได้นำไปใช้เป็นแบบอย่างด้วยค่ะ
ขับของเสียออกมา ต้องทำก็คือ ค่ะ ของป้าจะใช้วิธีนั่งให้เข่า ส่วนใหญ่ผู้สูงวัยเข่าจะไม่ติดพื้นนะคะ
ค่ะ
เราก็จะเริ่ม เริ่มเริ่มจากข้างซ้ายก่อนนะคะ แล้วเริ่มจากพยายามกดเข่านี้ไว้แล้วหายใจออก หายใจออกเอามือใช้นิ้วสองนิ้วนิ้วชี้กับนิ้วนาง นิ้วชี้กดข้างนี้ แล้วก็หายใจออกด้วยจมูกซ้าย หายใจเข้าด้วยจมูกขวา เข้าให้ยาวที่สุด ออกตอนออกเนี่ยออกให้ยาว ยาวจนเหมือนจะขาดลมหายใจอะค่ะ ลองดูนะคะ
คุณป้าคะ การไล่ลมหายใจแบบนี้ค่ะ ผู้สูงอายุจะได้อะไรคะ
ได้หนึ่ง ได้ล้างพิษนะคะ ล้างพิษขั้นแรก ล้างพิษด้วยลมหายใจ สอง ก็ได้ความสดชื่น พร้อมที่จะออกไปลุย
อื
ทำกิจกรรมต่างๆค่ะ
ม ค่ะ บางครั้งเนี่ยถ้าเราหายใจเข้าหายใจออกที่ยาวมากยิ่งขึ้นเนี่ยช้าลงหน่อยก็ได้ใช่ไหมคะชีวิตเราก็จะยืนยาวยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ ใช
ปก่ ติเดี๋ยวนี้คนเราก็จะมักจะหายใจเร็ว
ค่ะ
ทำอะไรก็รีบเร่งไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ
เอ๊ะ แล้วอย่างเตียงค่ะทำไมถึงเป็นเตียงเล็กแบบนี้อะคะ
ค่ะ เล็กๆคือคนเราเนี่ยที่จริงแล้วก็ต้องการแค่เล็กๆ พอนอนที่เขาบอกว่ากว้างศอกยาววาก็พอ และเพราะอะไรเพื่อพระพุทธเจ้าบอกว่าให้นอนพอตื่น คือไม่ติดในการนอน
อืม อ๋อ
ถ้าเราติดในการนอนเราก็จะไม่ได้ทำประโยชน์อะไร
ลุยไม่รู้โรย อ่าฮะ
พอป้าปิ๋วปรับสมดุลระบบทางเดินหายใจโดยการไล่ลมหายใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาปรับสมดุลร่างกายค่ะ โดยการทำท่าโยคะ โดยเป็นโยคะแบบง่ายๆที่ผู้สูงอายุสามารถทำได้ค่ะ ป้าปิ๋วคะ ท่าโยคะง่ายๆที่ผู้สูงอายุควรทำเนี่ยมีท่าอะไรบ้างคะ
ค่ะ เริ่มแรกก็เป็นการท่ายืดกระดูก
ยืดกระดูกนะคะ
สันหลังนะคะ เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยกระดูกสันหลังจะทรุดลง ก็ยืนเท้าชิดนะคะ แล้วก็เอามือประสานกัน แล้วก็หายใจเข้ายืดตัวขึ้นข้างบนให้มากที่สุด จิตอยู่ที่กระดูกสันหลังนะคะ พยายามยืดให้มากที่สุด ถ้าปรับสมดุลกายนะคะ ปรับสมดุลกายเมื่อกี้ใช่ไหมเรานี่เราก็ไปซ้ายขวาไปให้มากที่สุด ไปแต่ตัวแขนเนี่ยตึงแขนพยายามให้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ไปอันนี้ก็จะได้กล้ามเนื้อที่เอว ยืดหยุ่น แล้วก็ลงมา เหมือนเด็กๆตอนเราทำก็มีเห็นไหมคะ เอลงไม่ถึง
<laughs> ลงไม่ถึง
ถ้าร่างกายยืดหยุ่นไม่ดีก็จะลงไม่ถึง
ค่ะ โอ้โห ไม่สามารถค่ะได้แค่นี้
ไม่สามารถก็แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุต
เมื่อป้าปิ๋วปรับสมดุลร่างกายโดยการโยคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตรังปุญญเขตตังโลกัสสาต
ก็จะมาเข้าห้องพระเพื่อสวดิมนต์ค่ะ แต่การสวดมนต์ของป้าปิ๋วก็มีหลักในการสวดอยู่เหมือนกันนะคะ ป้าปิ๋วคะ เห็นบอกว่าการสวดมนต์หรือว่าการนั่งสมาธิของเราเนี่ยก็ต้องมีหลักด้วย
ใช่ค่ะ
หลักที่ว่านี่คืออะไรคะ
หลักอันนี้ก็จะเป็นหลักของแต่ละบุคคลที่ถูกกับนิสัยของเรานะคะ เราต้องดูสังเกตดูว่าใจของเราเนี่ยต้องการอะไร เราสวดมนต์เพื่ออะไร